สวัสดีพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องไปเบิ่งอันนี้ ว่าเลยไว้เลยเนาะ
พี่ พาพี่น้องว่าเลยไปเล่นเล่นเล่น เลยสมาชิกใหม่พี่น้องงัวออกลูก
ไอ้แม่หูแม่คือไปหู
เดี๋ยวจะสิฮู้เพียงจัดนะเจ้าบ่ฮู้หยังยักอย่างเนาะ
ปากได้พี่น้องเด้อ
อีแม่บอกว่ากำลังพ่น แค่นั้นล่ะ เห็นล่ะ เห็นหรือยัง
คือหวัด ผักคอเลยตัวนี้นะ แม่นางฟ้าไอ้
งัวกำลังพ่นพี่น้องเอองัวกำลังพ่นงัวกำลังตีนพ่น
แล้วหัวสิออก
ใครในแต่ผูกถึงมือเนาะ ไม่ใช่แดงเด้ตัวสุดท้าย
อย่าเรียกว่าอัน <laughs> คือสิออกลูกแค่พอแล้วจับเข้าปั๊บเนาะ
อีพอว่าโอ้ยปานนั้นว่าสิปล่อยมันแล้ว ผู้อยู่ตองตอนนี่เนาะ มันกำลังพ่น ผู้แม่เส้นเลือดน่ะแม่
ออกมามันมาออกมา
เส้นเลือดมันแบบนั้นแห้งเด้
ออกมา
ตีมันผลแล้วเดียว
พ่นแล้ว เนี่ยพี่น้องว่าแม่ดิอู้เส้นเลือดนั่นน่ะแม่ เบิ่งอ้าวความทุกข์น่ะสักทีมเพื่อสิออกมาเป็นคน
แบบนี้แหละ
เอ้ยดีกว่าเบิ่งเอานะ
โอ้ยข่อยเบิ่งหลายตัวแล้วปีนี้ข่อยเผาช่องตัว
เป็นโตมันมีห้า
ออกมาไวๆล่ะออกมาไวๆ
ย่นหนูใหญ่จังไง
ถ้ามันมามันก็จะเฮงเด้เห็นหน้าผาก
เห็นหน้าผากแล้วไหม
ออกมาลูกออกมาเบี้ยงเบี้ยง เบี้ยงออกมา
แอร์สีน้ำตาลจ้ะ
เบี้ยงเบี้ยง
สีแดงอันนี้นะเบิ่งตีนก็ฮู้แล้วว่าสีแดงเนาะพี่น้อง
เบี้ยงเบี้ยงออกมา
แม่อยากไก่อะไร
โตเลยเนาะ
ตัวนั่นนะเห็นบ่พี่น้องกลัว
หีอยู่
กลัวอัน เอาไปหาหัวคนหัวถาเบิ่งว่าที่เพิ่น นะพี่น้องถาเบิ่งที่เพิ่นออก
อุ้ยเป็นมันนั่น
แม่ยายแดงเด้อพี่น้องอู้หมดเลยนี่ อันนี้แม่แดงแม่สุดท้ายของปี
อิงด้วยวะตามเหียนวะ
แม่สุดท้ายของปี
พี่น้องเห็นแต่ซบเห็นเห็นด่างแหละพี่น้อง ด่างออกมาสู่อากาศแหละ ตีนมันได้ขาวๆน่ะตีนอีหยังเขาจะเขาจะหล่อแล้วไปจีกินเนี่ยประมาณนี้พี่น้อง ตีนงัวตีนควายแม่ก็จะเอิ่นตีนงัวตีนควาย
ไล่สดได้เพจ ไล่สดได้เพจกันเลยมั้ย ทางเขาเนาะ
แต่อีโตนเนาะ
ลูกมันใหญ่
อย่าไว้เพิ่นบ่ลูกเนาะคันเพิ่นลูกน่ะมันสิ
เด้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 น้อยกะตี
ได้เด้ไล่มันล้างออกโลแอครับมันมีหัว ลูกทำไมลูกอันนี้
เด้
บ่ลูกอันนี้
อู้ ลูกมันใหญ่มันยาว
อู้ลูกมันใหญ่เนาะเนาะ
มันแย่งออกเลยนะ
เหี่ยว แม่มันแกะตีนได้ไหมแม่
พี่น้องออกแล้ว
อันแรกมันคือบ่ตีง
แม่มันคือนอนเฉยเดียว
เด้มันถนัดตีงแค่นั้นกะอันนี้เออบ่แม่นคนนะ
แม่จะว่ามันตายจากหลีมันเละออกแม่
บ่แม่นแบบซี่แล้วตอนนั้นพอดี
เฮ้ยคุณแม่
บ่แม่นแม่หูหูมันจริงแม่
เด้เด้เด้ตามกลับอยู่ แต่มันตายเลย
ว้าว
ฮะ นึกว่า
จะแหละอ๋อ
นึกว่างวดตาย
อะไร ยังไง
โอ้ยแม่ อันนี้
บ่
อันนี้
เจ๊อยู่บ่แต่ว่า
แกนะแม่แม่แกตีนแกตีนเด้มันมันจบกันเลย
มันคือแหล่เรียนนั่นนี่
มันเลียลีเขาว่าตายละ
มันมาเรียลูกพี่ลูกอ่ะเรีย
อู้ตัวใหญ่นะแม่ เบิ่งดูตัวผู้หรือตัวแม่แม่ ตัวแม่เด้อค่ะวะพนันเด้อค่ะน่ะ อย่าว่าได้เถิกน่ะ
เทิกอีก <laughs> แล้วเทิกอีกแล้วพี่น้อง
ได้แต่ตัวเถิกดอกนี่น่ะ
เทิกอีกแล้วเทิกอีกแล้ว
ได้เถิกพี่น้องเอ้ย
สีน้ำตาล
ไปเบิ่งไปเบิ่งคลิปน้องซักครีมเด้อพี่น้อง
ว่าแต่มันตายเลย
โยนออกมาคือแลลิแล
ฮะ
ถ้าละมาอีกแล้ว
คือละเช้านะ
บอกแม่อีน้อยท่านมาอีน้อยบ่อยป้ายบ่ยังไง มันป่วยตายนะ
แม่แดงนะคะ
สวย
ออกแล้วกำลังออก ใครอยู่ผูกถึงมือสั่นแล้วได้ไปอุ้มมาแล้ว
อืมอ๋อเดี๋ยวพี่น้อง เบิ่งเบิ่งบ่สดบ่แม่ตัวเทิกบ่แม่ ตกเหงื่อแตกตัวแล้ว
เป็นสมาชิกใหม่ นึกว่ามันตายดอกว่ามันดีเรียบดี แกแหละอะไรมา แกตีนนะ
แล้วไอ้แหละนอนแบ
มันเรียกว่า กูละว่ามันตายเนาะยังกูมันยาวเลยดิบ่
นึกว่ามันตายพี่น้องหนาหนาที่เป็นตะยานตื่นมาคอกันเนี้ยกันนอนตื่น
ตัวเทิกเลย ตัวผู้
มากันนอนตื่น
อีกจักชั่วโมงค่ำจักหนอ
อู้ได้เทิกแหละหกโต
แน่ น้องว่ามาฝากในเด้อจ้าได้
อืมเทิกเทิกหกเตอเลย
เทิกหกโต
ดินสาวลาวว่าอยากได้ตัวแม่ยี่มันตัวผู้แม่
เดี๋ยวหกโต
ตัวผู้โซ่หมดปีนี้นะ
ตัวผู้นะสามโต
อืมก็ไล่สด
ตัวผู้ช้าหมดปีนี้นะ สี่ตัวเนาะ
ยังมานอนเทิกแม่เทิกอะนะ
เทิก
เทิร์กอีกแล้ว
เทิก
สามตัวเธอ
เทิก
เจอตัวเธอ หุ่นมันหุ่นงัวให้ตัวใหญ่
หุ่นบ่งาม
อืมพี่น้องเหลี่ย
หุ่นงัวบ่งามคือสิบ่ออกนี่เออก็ว่ามันเชยอยู่หัว
สบายดีจ้า ใครในเคยผูกไว้แล้วมือนึงเนาะ
ผูไว้มือนั่นมือหนึ่งผลบอก
วันนี้ใครในจะผูกมือนี้มันชิ้นได้วันนี้ชิ้นเลยวะ ชิ้นไป
ศีลสิบห้า
เออ
แหน่มันชิ้นอีหลี
สี่สี่สี่
ชิ้นที่สี่เนาะ
แล้วพ่อมันออกเนาะเนี่ยว่า
นี่ก็หูหูแบบ บอกไปสี่สิแม่นดี
อ้าวงัวออกลูกวันศีลบ่แม่
ตรงนี้
อ้าว
น้องว่ามาตรงนี้จ้า นี่คือเป็นได้หรอเป็นกำลัง
ไป
เป็นกำลัง
แล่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 
เลี่ยแม่กำลังเลี่ยตัวสีแดงนั่นแหละ
ลูกนะแม่
โอ้โหอีกแล้วโอ้สามเทิร์กสาม
สีแดง
อู้มันมีหอดนั่นมันแม่
จอม
มีน่ะเขาจะเอิ้นงอกว่ะ
จอมหัว
ล้ำว่ะ
เออมีอีกแล้วนะ
เออเนาะ
แต่เห็นไง
เอิ้นว่าอะไรเสียงงอกบ่เอิ้น
จาก
เอิ้นว่าอิหยังมันก็งอก
แม่นบ่
ซึ่งไว้เดี๋ยวในในคอเออในในหลังมัน พี่น้องอีกทีนำเด้อขอบคุณจ้า
เดี๋ยว
เอฟซีสวัสดีขอบใจเด้อ พี่น้องสิไปแล้วเนาะไปเบิ่งคลิปเต็มอยู่สอง ยูทูบน้องครีมสีดกหนึ่งเก่าเด้อพี่น้อง ไลฟ์สดสำเนียงไปไว้มาไวเนาะ
อืม
เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน
อีตูน
ไปเบิ่งคลิปเต็มสองน้องครีมเนี่ยค่ะ
แม่เอาน้ำมาให้มันกินได้แม่
บาย
แม่มันอยากล่ะ
ไม่เรียนลูกมัน
ห่วยออกมาย่างได้เลยเด้อพี่น้อง คนออกมาย่างบ่ได้ มันอยากกินน้ำเลยแม่เลี้ยงหาหนาวนะ
โอ้ยมันสีย่างให้มันเลียลูกมันก่อนกู
แม่มีหอดงอกแม่ก็จะเอิ้นไว้ในหลังมันน่ะแม่
ฮะ
เอิ้นได้ไว้แต่น่ะโหน่ขึ้นน่ะ
นอกนอกนอก
เออหนอก
งอกงอก
มีหอดหนอก
งอกงอกอยู่
นอก
ตัวใหญ่กว่าตัวนั้นอีกมันเป็นท้องนะ
เลียลูกเลีย มันออกจะเว้นที่ผ่านเขาเนาะมันเด้ น้ำเปื้อนน้ำ น้ำ
มันกำลังเลียอยู่เนาะพี่น้องตอนนี้เนาะ เทียมเลียซอยนั่นน่ะ
เนาะปวดเบิ่งง่ายง่ายเนาะ
อืม อู้มันหนาวแม่ สั่นยังไงไง
โอ้ยบ่ได้มันเลียมันก็แห้ง
มันไม่เหลือ
ฮะ จ๊ะ
เอ้ยกันใจจ้าตัว
กันจัดตัดก็กล้วย
สายกันใจ
<laughs> กันจัดตัดก็กล้วย
หาวิ
<laughs>
อาวินะพี่น้อง
หนาวแว่ห้างดอกว่ะ หนาววี หนาวแว่
อ่าเว้ยเลียมันแดงหมด
งัวแดงคือแม่มันน่ะ
โอ้ยเถิกหาหกโต
โอ้จะสวยกว่าเนาะแม่ปีนี้เทิกสามบ่แม่
สี่หาโต
บ่แม่นอันปีนี้มันออกนะ
เออเถิกสามตัว
ปีนี้ลูกไว้แน่
แหมลูกอีเผากับแม่ ลูกอีมีลูกอีแดงน้อยอะไรกันลูกอีแดงใหญ่
อู้ปีนี้ออกสี่โตเทิกสามมีแต่แม่เอ็นได้ตัวแม่ โอ้ยได้สามเทิกปีนี้ค่ะพี่น้องอู้
ยิ้มแกยังอยู่นะ
พี่น้องตอนนี้งัวก็ออกลูกเป็นที่เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวต่อไปให้ก็สิถาเอาน้องงัวเด้อพี่น้องเด้อมาลุ้นกันว่า สิโดนหรือบ่นะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ประมาณสองโมงงัวออกพอดีสองโมงมาลุ้นกันว่าน้องมันสิออกจักโมงเด้อพี่น้องเด้อ บ่ค่ำก็สิค่ำหน่อยหนึงเนาะบ่มืดก็สิค่ำเด้อพี่น้องมาลุ้นกันเอาสิถาเอาน้องมันมาต้มต้มสัวเด้อพี่น้องเด้อ
แม่งกินปลาเนี่ย เอออ่ะ
ตอนนี้เขาก็กำลังปาดเนาะให้ลูกกินหน่อยหนึ่ง
ฝ่าพี่เมื่อคืน โอ้ ฝ่าแม่ห้างแม่ไม้ ฝ่าเขา
คนป่ากันเลยนะ
บ่มเลย
เดี๋ยวพี่น้องน้องงัว ออกวางประมาณประมาณสี่โมงอายนั่นหนึ่งทำไมเนาะ สกีบไปเวียทายบ่ทันให้ว่าปานทาย เพิ่นก็ทายบ่ทันคือกันพี่น้องเอ้ยบ่ได้เผาเด้เครื่องเต็มก็ซ้ำเต็มก็ซ้ำนี่ก็สิประมาณนี้นะน้องงัว ตอนนี้ก็ยังบ่เป็นตากินแล้วพี่น้องบัดต้มแล้วมันสิเป็นตาแซ่บนะพี่น้องเนาะ อืม พี่น้องบรรยากาศครึมๆเนาะ คือฝนสิตกนี่แหละ อู้สิบ่ดึกยินใส่ข่อย ตอนนี้ก็ข้างหมอว่าต้มน้องงัวพี่น้องให้บ่ปานทายกับบ่ปานก็ทายบ่ทันสักคลิปบ่ได้อยู่เนาะ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาพาจากจากพี่น้องเด้อพี่น้องอำลาพาจากจากพี่น้องไปตบน้องงัวเด้อพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ถ่ายเด้อสักคลิปสิตัดคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องบางทีก็อยู่ช่องอ่ะ แม่ดิมช่องบ่ปานเด้อพี่น้องน้องงัว <coughs> คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องต้อนรับสมาชิกใหม่ เป็นสิบสองตัวแล้วงัวสักคลิปนะพี่น้องบอกนะคลิปหน้าบ๊ายบาย